สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ และเป็นพิเศษสำหรับบรรดาผู้ที่ชื่นชอบรถจักรไอน้ำนะครับผมวันนี้นะก็อยู่กันที่ พิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถานนะนี่นะ ซึ่งเดิมก็เป็นสถานีรถไฟธนบุรีนะ นี่นะครับ ปัจจุบันก็เป็นพื้นที่ของโรงพยาบาลศิริราชและตรงนี้นะด้านหน้าของเราเนี่ยก็คือรถจักรไอน้ำมิกาโดนะครับหมายเลข เก้าห้าศูนย์ นะครับผมก็ปัจจุบันนะครับก็จัดตั้งอยู่ที่บริเวณนี่นะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะ ก็เป็นพื้นที่ออกกำลังกายสำหรับผู้คนนะครับในช่วงยามเย็นๆนะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูรถจักรไอน้ำคันนี้นะครับก็สภาพเนี่ยก็ ยังยังดูสวยงามนะผมก็ น่าจะมีการบำรุงรักษาที่ดีนะนี่นะสีก็ยังสดสวยอยู่เลยนะ ก็มาดูในส่วนของรถจักรนะผม อันนี้นะก็ตะแกรงด้านหน้านะ หมายเลข เก้าห้าศูนย์ นะ อันนี้ก็เป็นส่วนของตัวถังนะครับแล้วก็มีไฟหน้านะ ตัวถังแล้วก็มีไฟหน้านะครับ ด้านล่างก็ นี่นะมีรางนะ แล้วก็เป็นหมอนคอนกรีตนะผมนะฮะ ก็มาดูในส่วนของด้านข้างเนาะ นี่นะครับในส่วนของการจัดวางล้อนะการจัดวางล้อเนี่ยก็อาจจะเป็นสองแปดสองนะครับผมนะสองแปดสองก็คือ ด้านหน้าเนี่ยล้อเล็กๆด้านหน้าเนี่ยเขาเรียกล้อนำนะครับล้อนำเนี่ยก็อาจจะมีข้างละหนึ่งนะครับสองข้างก็เป็นสอง อันนี้ก็ เขาเรียกล้อกำลังนะล้อใหญ่ๆที่เราเห็นเนี่ยล้อกำลังนะข้างละสี่สองข้างก็เป็นแปดนะแล้วก็ด้านหลังนะด้านหลังก็คือล้อตามนะครับนี่นะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ล้อตามก็ข้างละหนึ่งสองข้างก็เป็นสอง สองแปดสองนะ นี่นะครับ ก็มีนี่นะมีพวกคันชักนะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์ชิ้นส่วนอะไรนี่รายละเอียดศัพท์ทางเทคนิคก็อาจจะไม่ค่อยรู้นะครับ แล้วก็ดูนี่นะมีปล่องนะครับมีตัวถังที่ใหญ่นะใหญ่มากๆนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นห้องขับนะห้องสำหรับพขลแล้วก็ชคนะ นะหมายเลขเก้าห้าศูนย์เนาะ เนี่ยก็ยังมีความสวยงามนะผมก็ขอบคุณนะที่ยังเก็บรักษาไว้ให้พวกเราเนี่ยชนรุ่นหลังได้ได้ดูนะ จริงๆพวกเราเนี่ยก็ผมเนี่ยก็เกิดไม่ทันยุครถจักรไอน้ำนะเพราะว่าเกิดมาก็มีรถจักรดีเซลใช้แล้วนะผมแล้วก็ได้แต่ศึกษาจากนี่นะ บรรดารถจักรเหล่านี้แหละนะ สำหรับตรงนี้ก็อาจจะเป็นห้องขับนะผม เดี๋ยวจะยื่นให้ดูสักหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของรถลำเลียงนะ เดี๋ยวก็จะให้ดูนะ โอเคนะครับ ในส่วนของรถจักรนะ ก็ผ่านไปนะครับผม นี่นะ ในส่วนของรถจักร อันนี้นะครับก็น่าจะเป็นรถบรรทุกฟืนนะครับ เพราะว่ารถจักรไอน้ำคันนี้เนี่ย สมัยก่อนเนี่ยก็ใช้เป็นระบบฟืนนะ ใช้ฟืนแล้วก็ได้ดัดแปลงนะครับ มาใช้เป็นน้ำมันเตานะ เป็นเชื้อเพลิงนะในการขับเคลื่อน ทางด้านข้างเนี่ยก็มีป้ายบอกรายละเอียดอยู่นะ เดี๋ยวเราก็ไปเดินดูกันหน่อยนะ นี่นะ รถจักรไอน้ำมิกาโด หมายเลข เก้าห้าศูนย์ นะ Mikado Steam Locomotive นะ นี่ก็เป็นนี่นะ เป็นรูปของรถจักรนะ ก็จะมีในส่วนต่างๆนะ ที่เขาได้อธิบายไว้นะ สำหรับนี่นะ ก็จะมาบอกรายละเอียดนะ มิกาโด เก้าห้าศูนย์ คันนี้เนี่ย ก็สร้างโดยสมาคมอุตสาหกรรมรถไฟญี่ปุ่นนะ แล้วก็ นำมาใช้เนี่ย ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม การจัดวางล้อ สองแปดสอง นะครับ ตามที่ผมได้บอกไปเมื่อตอนต้นคลิป ตัวรถจักรเนี่ย ตัวรถจักรนะ หนัก ห้าสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ ตันนะ แล้วก็มีรถลำเลียงนะครับ หนัก สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ ตันนะ โอ้ สุดยอดมากนะ เดิมก็ใช้ฟืนนะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็ดัดแปลงเป็นน้ำมันเตานะ เป็นเชื้อเพลิง นำมาใช้ลากจูงในสายเหนือ แล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็เลิกใช้งานนะ สองพัน ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของข้อมูลนะ ที่เขาได้ อธิบายไว้นะ นี่ก็เป็นในส่วนของท้ายรถนะผม นี่นะ ก็ มีไฟ มีไฟอยู่ด้านท้ายด้วยนะ <laughs> สวยงามดีนะครับ แล้วก็มี มีตะแกรงนะครับ ตะแกรงทางด้านท้ายก็มีนะ เออ หลายๆคนนะเขาก็ชอบรถจักรไอน้ำนะ ปัจจุบันนี่ก็เหลือประจำการอยู่นะ อยู่ในบัญชีเนี่ยจำนวนห้าคันนะผมนะ แล้วก็จะมีแปซิฟิกสองคันนะ มี ซี ห้าหก จำนวนสองคันนะ แล้วก็มิกาโดจำนวนหนึ่งคันนะ ก็เป็นห้าคันนะ ด้านข้างมีเขียนนะครับ รฟทนะครับ นี่นะ อ่า แล้วก็เดินชมกันหน่อยนะ สียังสดใหม่อยู่เลยนะ <laughs> นี่นะ แหมเช้าๆนี้บรรยากาศจะเงียบสงบนะครับผม ถ้าช่วงเย็นๆนี้จะคึกคืนไปด้วยผู้คนนะ อันนี้จะมีพวกท่ออะไรต่างๆนะครับเนี่ย เนี่ย ได้ยินเสียงเรือเรือด่วนเจ้าพระยานะ เป็นแต่สามช่าเลยนะ <laughs> อ่านี่นะครับ อันนี้มุมมองบริเวณด้านหน้านะ ก็หามาถ่ายชมพาเพื่อนๆมาชมกันเล็กๆน้อยๆนะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้ร่มรื่นนะผมนะ แล้วก็ใครมีเวลานะมานั่งพักผ่อนกันได้นะมาอยู่กับคุณทวด มิกาโดของเรานะครับ คุณทวดก็พร้อมจะรอพวกเราเสมอนะ ด้านหลังก็เป็นตัวอาคารสถานีธนบุรีเก่านะ ทุกอย่างเนี่ยก็เป็นตำนานนะครับแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ที่พวกเราเนี่ยก็ มาศึกษานะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมและติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วก็คลิปหน้าถ้าหาเจออะไรดีๆนะครับก็จะมาแบ่งปันกันให้ชมแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ